ขากลับนะ หลังจากไปยืดไปยุบไปบิดมาก็หนักอยู่นะ พวงมาลัยผมก็ ยังเอียงอยู่ท่าเดิม
แล้วก็มาถึงรถท่านเจ้าสำนักนะครับ น้อยบางนา
สวัสดีครับปู่น้อยบางนาครับ
แล้วก็มาถึงรถท่านเจ้าสำนักนะครับ น้อยบางนา
พี่เซลเหรอพี่
ไอรอนฮอสใช่ครับ
เย็ดเท่เครื่องอะไรอ่ะ
เป็นเจโรกี้หน้าแหนบนะครับ เครื่อง KZ
ช้าๆเดี๋ยวผมดูลายไม่ทันผมปรับปรุงลายไม่ทัน
เป็นเกียร์อะไร
จะปีนให้มันยกเหมือนที่ป่าไม่เป็นไรวะ มันไม่ยอมไป มันสุดแล้วมันไม่ไปอ่ะมันไหลลงไหลลง
มันจะเทพเกินไปแล้วมั้ง
นั่นแหละ ไม่บอกลายนะ
ตกแล้วอ่ะ
ฮะ ไปนู่นเลยเออเอาดีดีดีแก้ได้ตอนนี้แก้ก่อนเลยดีดีดี โอเคเยี่ยม
ยืดสุดพวงมาลัยให้ไป
ดูความยืดยุบของแหนบนะฮะ
อ๋อ เดี๋ยว
ช่องนี้แม่งลึกลง
ลึกลงใช่
เนี่ยผมหักซ้ายสุดแล้วนะ
แต่ลึกขนาดนี้ยังล้อยังไม่แทบจะไม่ลอยเลยอ่ะ โอเคผ่านแล้ว หักขวาครับหักขวาเดี๋ยวตก
ไอ้ยา
อุ้ยนิดเดียว
ตกไปแล้ว
ไม่เป็นไรไปเลย ได้ครับได้
ตกได้
ว้าไม่มันเลย
ตามผมไม่
<laughs> แม่งยืดโคตรดี
เอาไงดีวะพี่
เอาลายไหน ลายเดิมป่ะหรือลายนี้
ลายเดิมลายไหนอะ
ถ้าลายนี้เนี่ยติดเยอะเลยนะ
นั่นน่ะ
รถเพราะรถเราไม่สูงไง แต่ตรงนู้นก็ไม่ธรรมดาดิโหนกมันอ่ะ
นั่นน่ะฝั่งนู้นนะพี่นะ
ใช่เนี่ยโหนกเนี่ยโหนกเนี่ย ติดหนักกว่าเดิมเยอะเลยเนี่ย
จะเบี่ยงขึ้นนี่เหรอ
เออโหนกใหญ่เลยเนี่ย
ก็คราวที่แล้วเบี่ยงขึ้นนี่ไม่เหรอ
ติดเขาติดอยู่ดี
คราวที่แล้วติด
ใช่ไหมไม่ใช่ขี้ๆนะตอนนี้ลายนี้
นอกจากจะเอา อียางล้อขวามาเกาะนี่
ก็ยาก แล้วขึ้นนี่ใช่ป่ะเนี่ยขึ้นนี่ใช่ป่ะ
ล้อขวา ก่อนนี่เหรอพี่
เออ
ล้อขวาก่อนนี่แล้วขึ้นนี่
เนี่ยแล้วก็มาอย่างงี้ขึ้น ไปนี่เลย
ลงเหมือน
เนี่ยก็ขึ้นมาจากนี่ใช่ไหมไอ้นี่ล้อขวาใช่ป่ะ
ว่าหลังลงอยู่
ล้อขวามันก็ไต่นี่ตามสันไปเลย
ตามขึ้นมาเลย มาล้อท้ายปุ๊บแล้วก็เข้าขวานี่
แต่ไม่ต้องแต่งตัวตรงนี้ใหม่
ผมว่าตอนผมขึ้นอ่ะผมขึ้นที่รถไฟ แต่พี่เหยียบมาครึ่งล้อ เหยียบมาครึ่งล้อพอมาถึงนี่เลย ฝั่งล้อหน้า มันน่าจะเหยียบแรงเหมือนกันนะ ผมลงถึงนี่ไหมพี่ ล้อหน้า ไม่ลงอ่ะ
พี่เปา
ตัวคนขับผมยก
พี่เปา
อ๋อใช่ใช่ลงนู่นเลย
พี่เปาต้องเปลี่ยน
ลงร่องเลย
ล้อหน้าน่าจะลงนะเนี่ย
ยางพี่
ผมวิ่งลงเลยในร่องเลย
ล้อหน้านะ
ได้ ร่องขา เกิน50อ่ะ
ล้อหลังก็อยู่แล้ว คนมาช่วยเมื่อกี้ช่วยผมหรือช่วยครับเติมไปรู้เนี่ย ผมอู้ไปก็โอ้ยตาย
วินหมด
ทีแรกนึกว่ามันจะขึ้นก่อน
พี่เปา เมื่อก่อนผมใส่ KM3 ผมก็ลอยท่านี้เลยอะแล้วผมก็เปลี่ยนใส่สแวมเปอร์ พี่ต้องเปลี่ยนยาง
โอ้ยรุ่นเขาอะยางเก่ากว่าผมเล็กกว่าผมก็ยังไปได้เลย ไม่เกี่ยวหรอก ต้องอีกรอบรถแต่มันดีอยู่ ทำ
ที่ขาลงไม่ธรรมดาเนี่ยเฮ้ยขาลงน่ากลัวมากเลยเนี่ยถ้าลง
ขาลงที่ไอ เอเชียเอาลงไงเนี่ย ตะแคงอยู่ตรงนี้แล้วมันก็ดันมันไป
เหรอ โอ้ตรงนี้มันลึกมากเลยเนี่ย
จะลงอย่างไร
ตรงนี้มันลึก
ลึกมาก
มันลึกลง เมื่อก่อนมันสูงกว่านี้
แต่เขาเล่นกันมาจากทางเนี้ยทางโค้งดารานะ
ลงน่ากลัวกว่าพี่
ใช่
ช็อตนี้มาดูความดื้อของคนนะฮะไม่เชื่อเนนะ เนบอกขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกนะฮะผมถอยแต่งตัวใหม่เห็นไหม แล้วก็พยายามจะขึ้นให้ได้ แต่ว่าไม่เชื่อเนบอกให้ขวาอีกหล่นเลยนะครับ <laughs> แล้วก็ถูกระจกหลุดมาเลยนะช็อตนี้ พยายามถูเบี่ยงมานะอันนั้นแปะกับกำแพงแล้วนะครับนั่นนะ แต่ก็รอดพ้นมาได้นะครับ เปิด อีล็อกหน้าแล้วก็ยกล้อปีนขึ้นมานะครับไม่ปีนไม่ได้หรอกเดี๋ยวเหลี่ยมตรงล้อหลังนะโดนเต็มๆเลย ที่น้องไปโดนคลิปต่อไปนะไปดูน้องไปกันนะน้องไปโดนนะ บังเอิญว่าวิดีโอน้องไปโหลดไม่ได้นะครับมีวิดีโอของพี่เปานะฮะน้องไปมาลายเดียวกับพี่เปานี่เลยนะครับ นะฮะ ความจริงต้องพยายามสู้ขึ้นขวามานะครับแต่ไปปีนซ้าย นะครับพอปีนซ้ายเสร็จรถลื่นลงมานะครับพักเนี่ยฮะกระจกหลุดนะครับ กระจกฝั่งนู้นแหกไปเลยนะครับแล้วก็มีรอยตรงโป่งนิดหน่อยนะครับเหมือนน้องไปแต่น้องไปนี่แหกเยอะนะครับเพราะว่าเป็น VX80 นะครับ
ขากลับนะ หลังจากไปยืดไปยุบไปบิดมาก็หนักอยู่นะ พวงมาลัยผมก็ ยังเอียงอยู่ท่าเดิม นะฮะ เห็นแวบๆนะ มันจะเอียงอยู่ท่าเดิมอยู่เลยนะครับ ก็คงต้องดัดลงแล้วล่ะนะครับ